ตัวนี้เป็นการแร็พฟิล์มสีนะครับก็คือเปลี่ยนสีรอบคันนั่นเองเป็นสีเทาแร็พเตอร์นะครับแต่งด้านหน้าที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นชุดแต่งของตัวสเกิร์ตรอบคันนะเป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์นั่นเองตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะยางเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ดอกจะใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมของโรงงานนะหน้ายางตัวนี้ก็จะเป็น สองเจ็ดห้า นะแก้มยางเนี่ยเป็นขนาด ห้าสิบห้า เป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกันนะครับตัวนี้แต่งมาจาก Everest ตัวท็อปสุดนะครับเป็น Everest Wildtrak ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะสำหรับ Everest Wildtrak มีรุ่นเดียวนะครับเป็นขับสี่หมดเลยนะครับก็ตัวนี้ใส่ชุดแต่งเนี่ยงานพระเอกเลยเนี่ยเราลองดูครับเด่นๆอันนี้ไม่ใช่สีเดิมของโรงงานนะตัวนี้เป็นการแร็พฟิล์มสีนะครับก็คือเปลี่ยนสีรอบคันนั่นเองเป็นสีเทาแร็พเตอร์นะครับเงาแล้วก็ฉ่ำมากนะครับเพราะตัวนี้เขาเรียกว่าสติกเกอร์ที่เป็นเกรดฟิล์มนั่นเองนะครับหรูและก็พรีเมียมเลยสำหรับเกรดนี้นะครับแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้าที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นชุดแต่งของตัวสเกิร์ตรอบคันนะเป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์นั่นเองแม็กกับยางนะครับก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วยาง TOYO RT นะก็อธิบายตัวรถก่อนนะครับสเปคนะครับจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับเกียร์ สิบ สปีดนะครับสำหรับเจ้า Everest Wildtrak ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูของแต่งกันเลยละกันนะของแต่งที่อยู่ด้านหน้าพูดกับตัวนี้ก่อนเลยก็คือเป็นชุดสเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้าเป็นสเกิร์ตของ Victor นั่นเองนะครับสีของตัวชิ้นงานตรงนี้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีออกดำด้านนะแต่อันนี้เป็นงานแร็พฟิล์มสีด้วยนะครับก็คือ wrap ทั้งสีของตัวรถแล้วก็ wrap ทั้งชุดแต่งด้วยนะครับแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยก็จะ wrap บางส่วนนะไม่ได้ wrap ทั้งหมด ชายล่างเนี่ยสีเทาออกเงาเงาตัวนี้จะเป็นชุดของตัวกันชนหน้าเดิมของวิกเตอร์นะอันนี้นะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีอะไรมาบังยังใช้งานครบทุกฟังก์ชันในเรื่องของความปลอดภัยที่อยู่ด้านหน้าของตัวรถนะครับสำหรับเจ้าตัวสเกิร์ตวิกเตอร์เวลาเรามองจากด้านหน้าเข้ามานะครับมีการใส่ชุดสเกิร์ตแล้วเนี่ยตัวรถมันจะดูสวยงามขึ้นนั่นเองสำหรับสเกิร์ตที่ใส่เพิ่มเติมไปนะครับด้านบนเนี่ยก็ใส่กระจังหน้าใหม่นะครับปกติเป็นโลโก้ Ford วงรีเนาะอันนี้ใส่เป็น Ford เป็น ดี เอ็น เอ เหมือนกับตัว Raptor นั่นเองนะครับก็เป็นสีดำด้านนะหรือว่าสีล้วนนั่นเองหรือลูกค้าอยากได้เป็น two-tone ก็ระบุมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ ไฟที่อยู่ด้านบนก็เลือกได้นะครับมีให้เลือกสองสีนะครับจะมีสีเหลืองและสีขาวคันนี้เป็นสีเหลืองนะสำหรับตัวไฟด้านหน้าอะคริลิกที่อยู่ด้านบนนะครับอันนี้ก็ติดของตัวโรงงานนะไม่ได้ติดเพิ่มอะไรต่างๆนะก็คือเราแร็พฟิล์มสีก่อนแล้วก็เอาอะคริลิกตัวนี้ติดเพิ่มไปอีกทีนึงนะครับไฟด้านหน้าของตัวรถนะครับไฟเนี่ยเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะก็คือลูกแก้วตัวล่างเนี่ยสามารถปรับมุมมองขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับมีระบบป้องกันไฟแยงตาครบเลยสำหรับตัวนี้นะครับไฟด้านบนเป็นไฟสูงนะแล้วก็ไฟลูกแก้วที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เป็นไฟเพิ่มมุมมองในในกลางคืนอ่ะเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็จะติดเพิ่ม ความปลอดภัยขึ้นมาสำหรับไฟลูกแก้วตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็น daytime running light เป็น แอล อี ดี นะครับ สีขาวเห็นชัดเจนเลย แล้วก็ครอบไฟหน้าเราติดตั้งไปให้ด้วยนะครับ ครอบไฟหน้าเวลาเราติดเราติดตั้งไปเนี่ยมันจะไม่บังตัวที่เป็น daytime running light running light ก็ยังชัดเจนเหมือนเดิม อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยด้านหน้าของตัวรถก็ดูลงตัวเลย แต่งประมาณนี้สวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นคิ้วล้อของตัว Victor นะก็เป็นชุดงานชิ้นเดียวกันนะครับ ชิ้นงานของ Victor ก็จะมีด้านหน้ากันชนด้านหลัง แล้วก็ตัวคิ้วล้อทั้ง สี่ ด้านนะครับ เป็นคิ้วล้อขนาดสีดำเงานะครับ จริงๆก็มี สอง สีนะดำด้านกับดำเงา แต่ก็หลาย ๆ ที่ก็จะเป็นดำด้านมาก่อน ถ้าเกิดอยากได้ดำเงา อันนี้ต้องระบุก่อนนะครับ เพราะว่าต้องสั่งจากโรงงานมานะครับสำหรับดำเงานะ มีเปลี่ยนในส่วนของตัวคิ้วล้อไปแล้วก็ต้องมีเพิ่มเติมแน่นอนก็คือแม็กกับยางนะครับ ตัวนี้แม็กเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับ มันจะไม่ล้นออกมาเยอะก็คือไม่ยื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ยางเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ดอกจะใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมของโรงงานนะ ถ้าของโรงงานจะเป็นแบบ เอช ที เน้นเงียบเน้นนุ่มนะ แต่ตัวนี้เป็น อาร์ ที ก็คือดอกใหญ่ขึ้นนะครับ แต่เสียงก็จะดังกว่าตัวโรงงานนิดนึงนะครับ แต่ก็คือไม่ดังมากเหมือนยางของรถกระบะทั่วไปที่เป็นยางพวก mud terrain อะไรต่างๆนะ mud terrain ดอกใหญ่กว่านี้ แต่เสียงก็จะดังกว่านี้นะครับ หน้ายางตัวนี้ก็จะเป็น สองเจ็ดห้า นะ แก้มยางเนี่ยเป็นขนาด ห้าสิบห้า เป็น อาร์ ยี่สิบ นะครับ ลายแม็กก็ถ้าไม่ชอบลายนี้เรามีลายอื่นๆให้เลือกด้วยนะครับ มากกว่า สามสิบ ลายนะ ถ้าลูกค้าอยากได้ลายแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราส่งให้เลือกก่อนที่จะติดตั้งนะครับสำหรับตัวแม็กนะ แก้มข้างนะครับตัวนี้ระบุคำว่า bi-turbo นะครับบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเอง สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับกระจกด้านบนนะครับเป็นสี Metro Grey นะเนี่ยครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี อยู่ด้านบน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีทั้งหมดนะครับฝั่งนู้นก็มีนะแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังมีให้หมดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟส่องพื้นนะครับในในกรณีเราจอดรถตอนกลางคืนเนี่ยกดปุ๊บไฟส่องพื้นเพิ่มความสว่างความปลอดภัย แล้วก็ชัดเจนรอบคันนะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak ระบุให้รู้เลยว่าเป็นรุ่น Wildtrak เหมือนกับตัวด้านหน้านะครับบนฝากระโปรงก็ระบุไว้นะครับสำหรับตัวนี้ สีเวลาแรปแรปฟิล์มสีเนี่ยเวลาเราโดนไฟเนี่ยสังเกตดูสีจะค่อนข้างฉ่ำแล้วก็สวยมากนะครับฟิล์มสีตัวนี้เบ้ารองมือจับกันรอยติดตั้งให้เรียบร้อยด้วยนะครับป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัวสีรถหรือว่าตัวฟิล์มสีนั่นเองนะครับระบบเปิดประตูของตัวรถเป็นแบบ keyless entry จับแบบนี้ก็คือเปิดเนาะแต่ถ้าเกิดล็อกทำแบบนี้นะครับง่ายๆสำหรับตัวนี้นะฮะราวหลังคาที่อยู่ด้านบนเป็นยกสูงหน่อยนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ขึ้นในเรื่องของการวางของรัดของต่างๆเนาะสำหรับที่อยู่ด้านบนนะครับเบ้ารองมือจับก็ติดตั้งให้ครบหมดทั้งสี่ด้านนะคิ้วล้อก็เหมือนกับตัวด้านหน้าเป็นดำเงาขนาดสามนิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีติดตั้งเพิ่มเติมไปก็จะเป็นตัวนี้ครอบไฟท้ายครอบไฟท้ายเนี่ยก็ทำให้ตัวไฟท้ายดูโดดเด่นขึ้นนั่นเองไฟท้ายของรถรุ่นนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะเป็นไฟขีดๆเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เวลาขับตอนคืนเนี่ยถ้าเกิดเราตามหลังสังเกตดูดีๆไฟตัวนี้สวยมากนะครับสำหรับตัวไฟของตัว Everest ตัวใหม่ที่ออกแบบมานะ อะคริลิกคำว่า Everest ก็ซ่อนอยู่ตัวในตัวคาดท้ายด้วยนะครับ คาดท้ายก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับอ่ากล้องมุมมองไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่ามุมมองออฟโรดก็คือครบหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับสเกิร์ตที่อยู่ด้านหลัง อันนี้เราทำสีสเกิร์ตด้วยนะครับ ปกติสีของสเกิร์ตเนี่ยจะไม่ใช่สีแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นสีตัวรถหรือว่าดำด้านนะครับ แต่เนี้ยเราแร็พฟิล์มสีเหมือนกับตัวสีรถเลย มันก็จะดูสวย ดูพรีเมียมดูแพงขึ้นนั่นเองนะครับ ท่อปลายท่อหลอกก็มีให้เลือกทั้งแบบเหลี่ยมแบบกลม หรือว่าตัวนี้จะเป็นแบบเลขแปดนะ อยู่ที่ความชอบว่าชอบแบบไหนเนาะ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบใดก็ระบุมาก่อนนะสำหรับตัวปลายท่อหลอกนะครับอะคริลิกคำว่าสี่คูณสี่ก็ติดตั้งให้ครบนะครับ อันนี้มาจากโรงงานเนาะอะคริลิกด้านหลังเนี่ยระบุคำว่า Wildtrak อีกแล้ว ก็คือบ่งบอกให้รู้ว่าเป็น Wildtrak เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็สวยๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวระบบเปิดฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแบบ kick sensor เนาะระบบฝาท้าย kick sensor ถ้าเราจะใช้งานนะครับ ก็คือเวลารถล็อกปุ๊บเนี่ยเวลาเราใช้งานก็เตะไปตรงๆครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงกลับไม่ต้องไปกวาดหรืออะไรต่างๆ เขาก็จะเปิดขึ้นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็เบาะสามตัวนี้เป็นพับไฟฟ้านะเนี่ยครับ ถ้าเกิดไม่มีใครนั่งเราก็สามารถพับเรียบลงไปได้เบาะแถวสองก็เป็นพับเรียบลงไปได้นะ เวลาวางของยาวๆ คือเราก็วางได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยจะใช้แบบเตะปิดก็ได้ หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรากดก็กดแบบนี้อ่าเนี่ยครับก็ง่าย ๆ ตัวนี้มีระบบ เขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยเนาะ anti-jam หรือว่าอะไรต่างๆ ป้องกันการหนีบมาแหละ เวลาโดนปุ๊บก็เด้งขึ้นเลยนะครับ ก็ตั้งความสูงได้นะ กดตรงนี้อ่าง่ายๆ กดตรงนี้เพื่อตั้งความสูงนั่นเองสำหรับตัวฝาท้ายนะครับ ไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ขยับมาอยู่ด้านในของตัวรถนะครับ Everest Wildtrak เดินด้ายเป็นสีส้มนะ มีไฟตกแต่งห้องโดยสารด้วยเห็นไหมครับ เป็นสีฟ้าๆอ่าสวยงามเลยเนาะ แล้วก็ Everest Wildtrak เนี่ยจะเดินด้ายเป็นสีส้มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าคอนโซลเนาะนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ก็คือฟังก์ชันแบบคุ้มๆเลยนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จไร้สายด้วย หัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter มาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินั่นเอง ดิสเบรกสี่ล้อมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นการปรับโหมดการขับขี่ของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ เวลาใช้งานเราก็แค่หมุนตรงนี้นะครับ โหมดการขับขี่ก็จะเปลี่ยนให้เข้าทั้งล็อกเฟืองท้ายอะไรต่างๆ ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้งานในเรื่องของการปรับอะไรให้วุ่นวายเลย เราแค่ดูว่าพื้นถนนที่เราจะไปเนี่ยเป็นแบบไหน เราก็ปรับให้ตรงกับตัวถนนที่เราจะไปแค่นั้นเอง ใช้งานง่าย ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีโหมดการขับขี่ออฟโรดด้วยนะ เวลาเรากดเนี่ยครับลายล้อหน้ามันจะระบุว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยเราไปได้หรือเปล่า ถ้าเส้นสีขาวเนี่ยเราลอดผ่านไปได้ก็คือ อันเนี้ยปลอดภัยแน่นอนเราก็ไปได้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ใช้งานง่ายๆครับไม่ยุ่งยากอะไรเลย ตัวนี้หน้าจออ่าตัวนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วก็มีความหรูหราและมีความพรีเมียมขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับภายในพาดูประมาณนี้นะครับสำหรับตัวภายในของตัวรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาดูประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ หรือว่าอยากมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้ เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ